อ่ะคราวนี้จะสอนทำเป้าสี่ ทำได้ไหมเป้าสี่
คืออะไร
งานเป้า
แขนในตัวแบบเป้าสี่
แขน
น่ารักไว้ทำเสื้อคลุมไว้ทำเสื้อคลุม หลายคนก็งงอะไร
แต่เมื่อเช้าได้ยินเป็นเป้าหก
เออเป้าหกด้วย
ไปหาหมอ
เป้า ไม่รู้อ่ะ
มันไม่เหลี่ยมอย่างนั้นเดี๋ยวแกคอยดูก่อน เดี๋ยวแกจะได้รู้ว่ามันเหลี่ยมแบบไหน
ที่เป็นปัญหาคือเป้า
เป้าห้า
ห้า
เป้าหกต้องเชิญคุณติ๊กต้องเชิญคุณติ๊กมาสอน
เป้าเจ็ด
เป้าห้า เป้าห้าในตัวเลยอ่ะ
เป้าห้าเป้าหก เป้าอะไรก็สองคนคุยกันจนงง สรุป ทำไม่ได้
จนคนอื่นเขาไม่ฟังแล้วอ่ะไม่ต้องมาคุยด้วยแล้วอ่ะเรื่องเป้าเนี่ย
ไม่คนอื่นเขาก็แดกไปแล้วไง เป้าอะไรกันนักกันหนา อ่ะ เก็บคอเก็บวงแขน ตามคอนเซ็ปต์วันนี้เก็บแล้ว
คือใจ
อ่ะขอสกอตเทป
นั่งไหม
ไม่เขาถ่ายรูป
ลงนั่งข้างบนแล้ว
ปานีมาสิงครูนี่มา
ทำไมไม่เห็นมีคนเลยยังไม่เห็นขึ้นจำนวนคนเลย
อืม
อ้าวยังไม่ขึ้นจำนวนคนเหรอเป็นยังชนก
ไม่เห็นมีเลย
เช็คนิดนึง status เราอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้
32คนแล้วค่ะ
ทำไมไม่เห็นมี
นกอ๋อนกอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ต
<laughs>
จริงเหรอเน็ต
อ๋อมันช้า
มันช้า
ต้องมี
ปิดวงแขนก่อนอันดับแรก
เขาบอก 32 อ๋อเนี่ย
ดูสกอตเทปให้ครูหน่อย
อ๋อมันมาขึ้นข้างล่าง
ปิดพัดลมกัน
<laughs> เหมือนเราอยู่บนดอย
ทำ ทำทีไรทะเลาะกับพัดลมทุกที
ของไม้โอ๊ค อ๋อคิดว่าติดแอร์เหรอคะ
32คนคนเข้ามาคน
ไม่
36แล้วจริงๆมันต้องขึ้นที่กระตรงนี้
บ้าเราอันนู้นเอาตัวดีเลย
โอ้ยแป๊บเดียว43แล้ว
แป๊บเดียวเหรอคะนานแล้วนะ10 นาทีถ้าดูดวงนี่เข้ามา
อืม
4,300 แล้ว
พี่มานั่งนี่ดีกว่าไหม
46 แล้วครูค่อยๆมาหลายคน
ค่อยๆไต่เต้า
พี่มานั่งนี่
อ่ะเป้าสี่เหลี่ยม
มือถือก็ไปไหน
เป้าสี่
ไม่ได้เอามามั้ง
ใครเรียกเป้าอะไรก็ช่างแต่เราเรียกเป้าสี่เหลี่ยม รู้ว่าใครไม่เรียกเป้าก็ช่างแต่เราจะเรียก ดูชีวิตน่าสงสาร ไอ้เป้าสี่เหลี่ยมนี่นะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเป็นตัวเลยว่าหน้าตาออกมาเป็นไง ส่วนใหญ่เป้าเนี้ยเขาจะนิยมทำเป็นเสื้อครอปเสื้อคลุม มันจะเป็นแค่2เสื้อ เสื้ออื่นทำได้ไหมครูได้แต่มันอาจจะ ไม่เหมาะ อ่ะอันนี้เวลาเราทำนะ เราจะวัดตรงนี้เข้ามา ไม่พังใช่ไหมพี่ตาจากดีใช่ไหม เสียงดูน่าจะพัง เข้ามา2นะคะออกไป2ซื้อไหมเนี่ย 39,000 มาซื้อตัวใหม่เลยดีกว่า
เดี๋ยวนกขยับไปขยับมา
ไม่ต้องให้ซื้อให้พี่ตาเขาซื้อ ซื้อได้อยู่แล้วอ่ะ จะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าเวลาเราทำแขนตัวนี้เราจะต้องลากปลายแขนออกมาก่อน ตายไปชนกับชิ้นหลัง เอาช่างเถอะจะชนก็ชนไปก่อน ลากให้แขนเสื้อมันขนานกันออกมา อันนี้เท่ากับรอบปลายแขนบวก5หาร2ให้มันหลวมหน่อยๆเพราะมันรักษาเป็นเสื้อคลุม นะคะอันนี้คือตัวจริง วัดเข้ามา2วัดออกไป2เห็นไหมอ่ะ ตัวนี้ก็ลากต่อเนื่องมาเป็นแขนต่อเนื่อง ออกมา2เหมือนกัน แล้วก็เข้าไป2เดี๋ยววาดแขนปกติก่อน อันนี้ก็แขนปกติ คือแขนในตัวก็ต้องมีแขนในตัวออกมาก่อน แล้วก็วัดเข้าไป2วัดออกมา2วัดลงมา2วัดขึ้นไป2แบบนี้ คราวนี้ ตรงนี้นะคะเวลาเราลากนี่คือสำคัญนะสำคัญอยู่จุดนี้ ลากตัวนี้ขึ้นไป
ลากเป็นเส้นตรงค่ะ
ลากมันไปตัดกันถูกต้อง ลากมันไปตัดกัน คือมันต้องตัดกันแบบนี้
เป็นแหลม
อันนี้ก็ลากไปอันนี้ก็ลากไปตัดกันเสร็จขีดเส้นนี้
เรียง
เดี๋ยวเราจะตัดชิ้นเนี้ยออกมา ชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันคราวนี้กูทำชิ้นหลังด้วย
เป็นสามเหลี่ยม
พอไหมเนี่ย
ไม่พอ
ช่างมันสมมุติว่า
ไม่พอไม่ใช่ประเด็นเส้นมันจะทับไปทับมา
ไม่ครูจะตัดละ
อ๋อโอเค
กรรไกรมา สมมุติว่าครูมีชิ้นหลัง ก็เดี๋ยวจะให้คนใส่ให้ดู
ก็ อันนี้มันไซส์ใครหรอ
ได้มาก มาใส่ไม่ได้ไหมค่ะคนตัวเล็กๆนู่นยื้อไปกุ้ง
นี่ใส่หมวกนกเมียผอม
เอ๊ะเห็นไหมผอมจนมองไม่เห็นตัวมัน ตัวมันผอมจนเลยมองไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะ
ผอมจน ผอมจนมองไม่เห็น
ผอมจนมองไม่เห็นไอ้มาตัวใหญ่ไปเอานกใส่ดีกว่า
นกแต่ตัวเล็กสุด
อันนี้ครูตัดทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังให้มันออกมาเลย อ่ะ คราวนี้ก็ตัดชิ้นนี้ออก ตัดทั้งหน้าทั้งหลังไปซะเลย ชิ้นหน้าชิ้นหลังต้องเท่ากัน หมายถึงตัวนี้นะ อ่ะ
แล้วเก็บไว้ไหมคะอันที่ตัดออก
เก็บเลยเก็บเลยอย่าทิ้งอันนี้ทิ้งก็ตัวใครตัวมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องมาปะใหม่
อันนี้คือชิ้นหลัง นกแปะ แล้วก็เทปแปะไหล่หน้ากับไหล่หลังให้ติดกันเอาไปช่วยกัน ติดเลยอันนี้คือตัวที่เรากดรอยมา
อ้าวไปแขน
เฮ้ยเมื่อกี้แขนเราเท่ากันอยู่เลย กูเอาแขนเท่าไม่เอาคอเท่า
อ๋อ
ก็เสื้อมันไม่เท่ากันแกกูยึดแขน ทำแขนเราต้องยึดแขน อ่ะพอตรงนั้นเสร็จแล้วเราต่อตะเข็บไหล่หน้ากับหลัง อันนี้ตรงนี้ ถือไว้ค่ะ เราก็ตัดขึ้นมาตรงมุมเลย เราก็ตั้งให้มันเป็นเส้นตรง ห้ามขาด
ชิ้นหน้า
ทั้งหน้าและหลัง
ทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกัน แต่ว่ากูทำได้ทีละอันเพราะมีสองมือ
ปรับเลยก็ได้
มา ขีดเส้นก่อน ไปทิ้งสองไม้ละ ครูเนี่ยไปงานศพบ่อยมากเลยนะ
คนรู้จักเยอะ
ไม่ใช่ เขาเชิญแต่งานศพ คราวนี้ก็จับไปชิ้นหลังเนี่ยอันนี้หน้านี้หลังเนี่ย มาชนกันแบบนี้
เป็นตรงกลางเป็นแบบ
เขาเทปไว้ ของครูไหม ใครวะไอ้ต้อมไหม
ไม่แน่ใจแต่เขาโพสต์มาว่าอยากให้ครูสอนสร้างแบบกางเกงตัวนี้ครับ
อยากให้ครูสอนแต่ตอนนี้ครูสอนไม่ได้ค่ะ เพราะอันนี้อยู่ในชั่วโมงเรียนค่ะ รอไปนะคะ หนังสือที่ต้องสอนในคอร์สเรียนหนังสือยังสอนไม่เสร็จเลยค่ะ อันอื่นรอก่อนนะคะ จะพยายามค่ะแยกสัก10ร่าง ถ้าครูแบบว่าแบ่งเซลล์ได้เนาะ เหมือนอะมีบ้า หรือสาหร่ายทะเล
ตัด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 แล้วก็
ก็คงไม่มีใคร
แบบเบ่งออกมาแล้วก็ปึ๊บออกมาอย่างเงี้ย จะสอนนะ
ไม่มีใครมาเรียน
นักเรียนวิ่งหนีแล้วขนาดเนี้ย แบ่งเซลล์แบ่งเซลล์ มันก็น่าจะยากปะวะ
แบ่งเซลล์ได้ก็ไม่ปาแล้วค่ะ
นี่แบ่งเป็น10ต้องมาดิตอนแบ่งเซลล์อ่ะ ออกมาตัวหนึ่งไปย้อมผ้าอีกตัวไปเขียนสีอีกตัวมาสอนอีกตัวไปไลฟ์
ตาสวยมาก ไม่ นวลขึ้นฟองนวลพาไปดู นวลพาไป
ชื่นชมเขาหรือยังชื่นชมเขาหรือยังต้องชมเขานะครามเขามีชีวิต
ดู นวล นวลอุตส่าห์พาไปดู
อุตส่าห์พาไปดูอุตส่าห์
นวลบอกมาดูมาดูเร็วสวย
ใช้คำว่าอุตส่าห์ มา อันนี้ด้านข้างแล้วเราจะประกอบละ วิ เปราะบางเหลือเกินไม้สักทองของเรา อันนี้เราก็วางติดสกอตเทป อันนี้คือการเย็บ อันนี้คือเราเย็บสกอตเทปที่แทนการเย็บนะ แอน เลี้ยวนิดหนึ่งเลี้ยวนิดหนึ่ง แต่เวลาเย็บนี่ขึ้นมาย้อนนะเย็บนี่ขึ้นมาแล้วย้อนนะไม่ใช่เย็บแบบนี้นะ ไม่ต้อง อ๋อ มีงานให้พี่สายกับนกทำ คือครูจะให้เราสองคนนะด้นผ้า เพื่อจะย้อมคลาม มัดย้อมแต่เป็นการด้นผ้าแล้วเอาไปมัดย้อม
โดน
ลายจะสวยมาก
โดนข้าง
ด้นเป็นลายกระหนก
โอ้
พี่สายบอกฆ่ากูดีกว่า พี่สาย
ให้นก ให้นกวาดลายกระหนกดีกว่า
ครูไม่ได้สอนใครง่ายๆนะ
ด้น ด้นคือการทำการ
ก็เนาถี่
คืออย่างนี้ผ้าเนี่ยเวลาเราไปมัดย้อมใช่ไหมเราก็สามารถที่จะด้นได้ไม่ใช่แค่เอาเชือกผูกหรือเอายางมัด
อ๋อ
เราสามารถเอา สมมตินี่เป็นผ้าเราใช่ไหมเราสามารถจับอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
เอาได้เราอะที่มันเป็นโพลีอะโพลีมันจะไม่ติดสี เอาล็อกไปตามลายที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นบนผ้าแต่มันใช้เวลา เขาเรียกชิโนริหรืออะไรก็ไม่รู้แต่กูไม่รู้นะกูไม่สนใจว่ามันจะชิอะไรแต่ว่าอันนี้คือเราอะใช้วิธีนี้ได้ คราวนี้เราก็เห็นความสามารถของพี่สายว่าพี่สายเป็นคนที่แบบทำงานพวกนี้ได้ดี
ละเอียดอ่อน
ละเอียด ละเอียดยิบเลยพี่สายก็เลยเดี๋ยวครูจะวาดลายให้พี่สายก็เนานะจับขึ้นมาตามลายคุณครูนะอัน เงี้ย
นานตายแค่เหรอ
อันนี้คุณครูจะระบายสี
โอ้ยลายยิดจับไม่ได้หรอก
ลายนี้ก็ พี่สายคงจะปีหน้าโอ้ไม่เสร็จหรอกชาติหน้า
จะทำยังไงอะนะ
อ่ะอันนี้คือชิ้นหน้านะคราวนี้เราก็พับตรงนี้ตรงไหล่ เพื่อให้มันไปติดกับชิ้นหลัง อ่ะติดกับชิ้นหลัง ใส่มา ช่วยกันติด เป้า4เนี่ยสวยเพราะว่าอะไรป่ะเวลาเขาตัดเขาจะโชว์ผ้าไอ้ตรงชิ้นเนี้ยไอ้ชิ้นที่มันเป็นหลิมเนี่ยเป็นลายเป็นพื้นบางคนเซ็กแอบเซ็กซี่โชว์เป็นตะข่าย ให้ขนจักรแล้แพมออกมาดูสวย ขนจักรแลจะแพรมออกมาแล้วก็เซ็กซี่ บางคนคนจีนนะเขาชอบนะผู้หญิงมีขนจักรแล
เออผมไม่เคย เห็น
คนจีนเขาชอบอะไรแปลกๆนะ
คนไต้หวัน
เคย ไปเมืองจีนมาแล้วเมืองจีนเนี่ยตลกมาก
ฝรั่งชอบ
คือเขาอะจะไม่ใส่กางเกงในอะ
แล้วบางทีโกกสีด้วยนะ
ใช่ใช่
งงแล้วก็ปั่นจักรยาน
เออ
คืออะไรวะ โอ้งงโอ้ my god
โอ้ยฝรั่งไม่ใส่อะไรเลยแล้วคนส่วนมากจะเป็นคนแก่ๆเป็นแก๊งเลย
และวันนั้นนะคุณครูไปเมืองจีนนะไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเนาะ
อืม
ครูก็ลงจากเครื่องครูก็ปวดฉี่ครูเข้าห้องน้ำอะคราวนี้ครูไม่รู้ว่าคนจีนเขาไม่ล็อกประตูส้วมไง
อ่า
ครูก็เปิดเข้าไปเขานั่งฉี่อยู่แล้วก็หัวเราะและครูก็กรี๊ดนึกออกไหมแทนที่มึงจะกรี๊ด กูกรี๊ด แล้วประเด็นว่าแทนที่มึงจะสงบเสงี่ยมมึงหัวเราะ
แล้วหันหน้าใส่เราด้วยใช่ไหม
และกูน่าจะยังไงแล้วเวลาไปนะเขาจะมีแบบสมมุติว่าเราไปแบบพวกแบบ วัฒนธรรมเขาอะแบบป่าหินนู่นนี่นั่นอะ แทนที่ห้องน้ำเขานะจะเป็นแบบปิดล่าง
อืม
มึงปิดหน้าแล้วข้างล่างเวลาเยี่ยว <laughs> มีรูเฮ้ยมีรู
ก็ข้างล่างเหมือนกันไงแต่หน้า
ไม่นึกออกเฮ้ยมีรู มึงจะเยี่ยวไม่ออกอีมาด ประตู
ใช่
ผลักแบบนี้นึกออกไหมแบบสถานที่ท่องเที่ยวเขาแล้วมึงนั่งไป
เราไปเวียดนามเยี่ยวยังไงวะทำไมมันเท่าเท่ากันไปหมดเลย
ไอ้นี่การหน้า กูทำยังไงดีกูทำยังไงดีกูยืนแล้วกูเยี่ยวดีกว่าหน้ากูจะปลอดภัย
อ๋อแล้ว
ไม่กูยืนแล้วกูเยอะเยี่ยวแม่งเลยกูไม่นั่ง กูกลัว คืออะไรคืออะไรนั่ง
เหรอ
นั่งแล้วมึงคิดเหรอเพื่อนมึงที่ไปกับมึงจะไม่รู้ว่านี่ของมึงบ้าหรือเปล่าไปกับมหาลัยไปกับมหาลัย ไม่งั้นมึงก็มีอีกวิธีหนึ่งตูด มึงเลือกเลยมึงจะหันหน้าหรือมึงจะหันตูดเนาะ แต่ครูไม่ครูยืนเยี่ยว กูกลัว โอ้ยมันไม่เขาก็โอเคแล้วคือดีขึ้นอย่างส้วมหลุมเขานะอย่างสมมติเราไปสถานที่อนุรักษ์เขาก็จะไม่มีส้วมเหมือนโรงแรมเขายังคงอนุรักษ์
อ๋อ
เขาจะมีไม้กระดานพาดโป๊ะมีหลุมมีหลุมเขาขุดหลุมก่อนหลุมลึกพอประมาณหลุมลึกพอประมาณ
แต่กลิ่นมันน่าดูด้วยไง
แล้วมีไหม มีไหม
ไม้สองอัน
ไปเหรอ
พาดโป๊ะ
เหมือนเหมือนยองยองของบ้านเราแต่เขาเป็นพื้นเดียวกับดิน
แล้ว มีประตู หลอนมากกูยอมเข้าไปขี้ในป่า
ไม่ออกอ่ะ
หลอนมาก
ไปมาแล้ว
น่ากลัวมาก
แต่ไปซีอาน
นั่ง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 โอ๊ะทำใจไม่ได้
ต้องมีคนเฝ้าประตูให้เลยนะ
อะ นกมึงมาเยือน
ของพวกเราไปกันแล้วก็มีไม่มีแต่เราไป
ไม่มีพี่ มันไม่มีประตู
บางที่ไม่
มันมีไม้คาดหน้าพี่นิดเดียว เหมือนเวลาเราคู่สร้างคู่สมสมัยก่อน ปิดตา โอ้ไม่ใจ โอ้ไม่ใจโอ้ไม่ใจ เห็นตรงนี้ไหมเห็นเป้านี้ไหมให้ดูเป้าก่อน
เนี่ยคือเฝ้า
นี่คือเป้า นะยกขึ้นและยกลง เป้าจะไม่แตกอ่ะสวัสดีลูกสวยนกไป
ของนกเลยเนี่ย